เล่นกับพี่สาวแต่เช้าเลย ส่งเสียงแหวะๆ หลานชายน้อย น้องเหลียวเบิ่ง เว้านำน้องให้ลูก เหลียวเบิ่งอีกล่ะ บ่รวมจังหวะกัน เว้านำน้องแหน่ น้องเที่ยวเหลียวเบิ่ง หันหน้ามาพี้ คิโย คิโยครับ หันหน้ามาทางนี้เลย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อ้าว แวะแวะ ผู้ใดแวะแวะนี่แม่ มาหายายเร็ว มาหายายเร็ว มาเดินหน้าเดิน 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 เสียงแหวะแหวะใครวะ เดินหน้าเดิน มาเดินหน้าเดิน หน้าเดินหน้าเดินหน้าเดิน โอ้ย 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 ไล่ยายเด้อบัด เอา เดินไล่ยายแล้ว โอ้ย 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 เดินหน้าเดิน เพิ่นเหลียวเห็นของเล่นแล้วบัด เพิ่นห้าวใส่ ห้าวใส่ของเล่นแล้ว มันสิงุมหัวเพิ่นแล้ว เดินหน้าเดิน เดินหน้าเดิน หน้าเดิน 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 ฮอดแล้ว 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 หน้าเดิน หน้า ดึงเอา ดึงเอา โอ้ย ได้อะไรก็จะใส่ปาก ใส่ปาก บอกละ เอาใส่ปากลูกเดียววะ หัวโล้นๆ ว่ามันเณรน้อย อิคคิวซัง คนผมโลน เอาลูก คนน้อยๆ เอา กินเห็ดแล้ว กินเห็ดแล้ว กินหลายมันทั่งคอ อร่อยไหมครับ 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 อร่อยไหม แซ่บบ่ แซ่บบ่ จ๊ะเอ๋ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยเร็ว เอายิ้มหวาน คิโย เอา เอายิ้มหวาน ยิ้มหวาน สไมล์ สไมล์ ยิ้มหวาน งงบอกล่ะ เมียเว้าแล้วบ่หำ เมียเว้าแล้วบ่ เว้าโดนล่ะ เมียเว้าแล้วบ่ ตุ้งนิ่ง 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 อ้าว กินอีกแล้ว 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 กิโยครับ ไปทางใดลูก ไปทางใด สิไปทางใด ไปทางใด มาทางนี้แน่ กิโย กิโยครับ เอ้า มันสิทับหัวคน มันสิทับหัวคน ทับหัวคน เนาะ ใส่ปากอีกแล้ว เทิงคาบเทิงเล่นบ่หำ เอ้า อมหลายๆ ทั่งคอเจ้าของ มันสิฮาก หน้าเดิน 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 เมื่อยแล้วบ่ลูก อ่ะ เดิน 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 อ่ะ มาทางนี้ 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 เออ ขอบคุณหน่อยสิ ขอบคุณครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ